อยากเว้าให้อ้ายฮู้ ออกความคิดเป็นแนวใด พอได้ไขความทุกข์อกในใจทางในฮอน
โอ้ยปานนั้นสบหลาย
หำฮอนหลายในตอนนี้ อยากหนีไกลบ่อยากอยู่ เว้าเป็นหมู่ในอาย น้องหนีฮ้อนมาเพิงเย็น พี่น้อง
โอ้ มันปานนั้นติล่ะ พอก็แม่นสบายตายแท้ กูบ่สูดละบาด ก้อย
อ้ายกูสูน
เอาพี่นางไปอยู่นำเด้อ
บ่สู้เมียกูบ่ได้ดอก กูเกียเขาดีคือหยัง
ฉีดวัคซีนจักเข็มล่ะ
คนอย่างกูนี่เว้ากับหมาหมาเลียปาก เว้ากับสักสัก เออ บ่แม่นเว้ยเนาะ
มันสิต่ำเนาะ
เออ
อันนั้นก็คือสิอ่อนแต่แรก
เว้ากับหมาหมาเลียปาก กูนี่บอก พวกมึงนั่นกินห้า กิน 10 กินห้า กิน 10 อีคุณแม่สายใย บ่มีทางให้มึงดอก บัก สจ. เอ้ย
ลองดูกันแล้วกันให้อีกำนัน ผู้ใดนี่สิเก่งกว่ากัน
อันมึงเว้าอยู่นี่ มึงบ่ได้โดเล่ มึงจะเอาเด้อคุณแม่นบ่บัก สจ.
แม่นแหละ
เฒ่า เจ้าลองด่ามันจะคำให้ข่อยแบบเจ็บๆ ก่อนก็ได้
สุดา
เอาคำหนึ่งจะได้เฒ่า
ด่าเป็นภาษาอังกฤษ ไอ้ควาย
เอารถเฒ่า มึงสิเอาเป็นภาษาเนี่ย มึงจะด่ามันให้กูเนี่ยมันยัง
มึงก็มาอยู่ใกล้กูว่าสิบ่ตี
อยู่นี่บ่มีดาวดอกค่ะ
มีแต่หยังล่ะ
มีแต่น้องจุ๋มจิ๋ม ตีนใหญ่ ดากใหญ่ หีก็ใหญ่
กูบ่เชื่อ
เออ
กูบ่เชื่อ
บ่มีดอกอีดาวน่ะนะ บ่มีคนซื้อดาวดอกอยู่ดีน่ะ แล้วฉันมาหาอ้ายเอก อ้ายเอกก็มีเฮียนจักเทื่อ แล้วมันเป็นแปลงไม่ตายเท่าไหร่ดอก อู้ ผู้บ่าวนี่จะมันหายาก แล่นโดดตามลงเอาหน้าฮ้านซะบ่ล่ะ ว่าหันมันขึ้นหลาย
จะมาให้แต่
เอาตีของมึงใจ
เทื่อแล้วผู้บ่าวก็มาอยู่เฮียน
มึงเบิ่งเอื้อยมึงอยู่นั่น
เอ้ย
เจ๊ลุงเลี้ยงมาเฝ้าคุยมากันนะ
จะเสีย
โอ้โห FC ตัวน้อย ตัวยง
แม่นถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูป
เขาตั้งเวลาไว้ 5 วินาที
นึกว่า 5 นาทีว่าหั่น
ยาย
อีหยัง
ไอ้ว่าอยู่เฮียนอีกแล้ว โอ้ย กูสิได้บ่ได้ผัวมื้อนี้เนาะ
ปะเฮา
หายากแต่ผัวนี่เหรอ
ปล่อยอีหนุ่มมันเล่นผู้เดียว
มาเลยล่ะ
จัดการมัน
มันท้ามึงไปดิ มึงอย่าไปย้านมันเด้อ
สู้สู้
เอามาเลย
มาติล่ะ
อ้ายสิจัดการมันซอยนี่
มา เอา มึงเอาเบอร์ เอา ขณะนี้นะครับ หมอไอ้บะแมน ฝ่ายสีเหลืองกับฝ่ายสีขาวกำลังยกอ้อยอคู โอ้แมน เออ เออ เอา เอา
เอาเฮ็ด เร็วๆ
นะก็
อีฝ่ายสีขาวเฮ็ดคือเนาะ
พี่น้องเอ้ย เบิ่งว่าอีเสียเหลืองๆ เนี่ย มันสิมาอยากอ้ายเอกผู้บ่าวข่อย ยูนถามผู้ใดไทบ้านเขาก็ฮู้ว่าอ้ายเอกเป็นผู้บ่าวข่อย แอบ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
จังเดิน
พระเอกบ่อยู่ เอาไอ้เสื้อสีส้มๆ ซะไปว่า
โอ้ย ขอไปเอา
ยืนอยู่ผู้เดียวนี่ แต่ว่าเอาแม่นบ่ เอาเธอบ่เอา ฉันเอาเด้
โอ้ย เอาซะ อีกคนให้
เอาก็สิเงินเดี๋ยวว่าอะ
เอา
ที่มาตีกันเรื่องหยัง เดี๋ยว ทุกจะมาญาติกันย้อนผู้ชายซ้อนควายนี่บ่ เอาถือเอา มันสิสู้ว่าแท้
มันได้ตีอยู่
กูคิดว่าสู้จะตีกัน กูเลยมาห้ามก่อน ว้าย
เฮ้ย จะไปเห็นแล้วเห็นผู้ให้อยู่ เออ
อย่าหยุด
มา มาหลามา
จ้า โอ้ เป็นแท้
ปฏิโท
ไอ้อีแพ้เนี่ย มึงกล้าตบไอ้กูอีนาปลารถอีนาจีซอน
มึงนะอีขาสั่นๆ นี่ มึงนะมึงเตะถือ
ด่ามันได้ มันด่าข่อยแล้วข่อยด่าบ่ทัน เดี๋ยวมึงอีหาโศกโลกเจกเลกอะ มันเห็นเจ้าเหี้ยจะเบิ่งหน้าจะเป็นห้อยตีนเลย
ช่วยด้วยแล้วตีหนู
มันใส่มือใส่ตีนหนูค่ะเจ้าเป็นห้อยตีนเลย
โอ้ย บาดนี้
ช่วยหนูไม่ยอม
แต่บ่ถืกตีกับผู้ให้อยู่อีปอบมึงเอ้ย
คนขี้ตะแลกกับพวกโกนก็ยังยก
โอ้ย กูขี้เดียดทั้งเบิดเฮียนมันเด้เนาะ
ไปก้อย อย่าไปผิดกันนะมัน
มึงพ่อไป เอาอีก ผู้สาวสกลนครเพิ่นงามอีหลีเนาะ เบิ่งพวกเอ้ยเสีย
เก่าเฮาคือเก่าเรื่องของ ยังไปในงานบันไดสถานสันหลังใจของคนไอ้สะทุกอกสะเทือนเหมือนเส้นเก่าแต่แต่ละดอก เขาคงสีขันเขาคงสีย่องกันก็หอยอแล้วแต่สีเฮ็ดกันโลดต่อบ่อยากนึกความไปบาดใจ ไอ้สุขไอ้สันมันเอาบุญเอาสายเด้อซับไปนี่เป็นสวรรค์สันให้อยู่ในเด้อยามเธอเมียคือตอนไอ้เด้อ ยามเธอกอดกัน เขา ให้คิดฮอดแฟนเก่า ที่เคยตอกเศร้าตอกแฮง เอิ้นอ้ายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์นำเขา เอิ้นชื่ออ้ายเบาๆ แน่เด้อ ยามเธอมีแฮง เจ้าบ่าวเงินหนาหน้าตากะหล่อ บ้านหลังพอหวัง ใจน้องมันแก่บาง บาดไปเงินก็กวยโตกะเลยแกว่ง เงินอ้ายบ่หนาหน้าตาบ่หล่อ บ้านหลังบ่ใหญ่ บ่มีอีหยังกะเราใจคือกันเจ้าบ่าวผู้เขามาแต่ง มีแรงนี่ล่ะก็สิเปิดจากทำการแสดง ติดตามเจ้าตัวก็แจ้งที่แล้วจังแม่นแสลงใจ ก็อ้ายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเช้ากอดแลง เอิ้นอ้ายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์นำเขา เอิ้นชื่ออ้ายเบาๆ แน่เด้อ ยามเธอมีแฮง เจ้าบ่าวเงินหนาหน้าตากะหล่อ บ้านหลังพอหวัง ใจน้องมันแก่บาง บาดเงินก็กวยตกกะเลยแกว่ง เงินอ้ายบ่หนาหน้าตาบ่หล่อ บ้านหลังบ่ใหญ่ บ่มีอีหยังกะเราใจคือกับเจ้าบ่าวผู้เขามาแต่ง เรื่องนี้ล่ะก็สิ